ว เอฟ ซี น้องจะเป็นเห็ดสีแบบนี้เพราะว่าเห็ดปวกขายาว โอ้ย แต่สร้างขนาดเลยตุมุตุมิ เมื่อวานนี้หันได้แมงแคงมาอ้าง มื้อนี้ได้เห็ดปวกมาอ้างเด้อ เอฟ ซี นี่ ต่อจากไปคนเดียวก็เคยไปมาแล้ว แต่ว่าบังเอิญแม่เพิ่นเป็นไข้ เฮาสิมาซ่อมแซ่ใส่น้ำเกลือ มื้อนี้เฮ็ดกินค่ำแหน่เพราะว่าเพิ่นหาก็ได้มา นี่ สบายดีทุกคน สบายดีพี่ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว มื้อนี้หล้าน้อยได้ของดีมา เอฟ ซี ฮู้บ่ว่าของดีแม่นหยังนี่ เมื่อวานนี้หันได้แมงแคงมาอ้าง มื้อนี้ได้เห็ดปวกมาอ้างเด้อ เอฟ ซี นี่ ต่อจากเห็ดปวกเกลือก็คือจะเป็นเห็ดปวกขายาวหรือว่าเห็ดปวกสง เห็ดปวกสงหล้าน้อยได้กินแล้ว ตัวนี้นะขายาวยาวเลย แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้หันเพิ่นบ่งามปานใด ปีกายนี่งามงาม หรือว่ามันเป็นบางบ่อนวะ เดี๋ยวมื้ออื่นหล้าน้อยสิลองไปเลาะเบิ่งอีกเอาซอกเอาตัวงามๆลองเบิ่งจั่งซี้ ตัวนี้หันก็คือจะเป็นเห็ดปวกที่น้าบ่าวเพิ่นไปหามื้อนี้ตอนแลง มื้อเช้านี้ เราเห็นคนมาหา เอฟ ซี คิดแล้วแหละว่ามันต้องออกเพราะว่าเราก็ได้กินน่ะนะ แล้วบัดนี้แม่เพิ่นใส่น้ำบ่สบายเราก็ต้องได้เบิ่งแม่ แล้วบัดนี้สิไปแม่ก็บ่ให้ไปนะเป็นห่วงแน่ ก็เลยเสียดายเสียดาย เอฟ ซี บ่ได้ไปเลาะป่าหาเห็ดปวกซ้ำ แม่เพิ่นก็บ่สบายได้ใส่น้ำอยู่ อยู่เรือนกับแม่สองคนเดะ พอดีน้าบ่าวเพิ่นมาแต่เวียกมื้อแลง เว้าให้เพิ่นฟังว่าอั่นเห็ดปวกเกิด เอฟ ซี เพิ่นก็ไปเลยเดะ เพิ่นไปเก็บไป ประมาณนั้นชั่วโมงปลายแล้วเพิ่นก็ได้ออกมาจากป่ามานี่นะ ตัวนี้หันแม่นนั่น คนเอาแน่แล้วนี่นะ เอฟ ซี ว้ายได้หลายเติบได้ทอง เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่นะ เห็ดปวกอันนั้นล้วนๆเลย มาซ่อม เอฟ ซี พอดีเพิ่นเอามาให้แกงแลง ซุมกันมื้อแลง เอฟ ซี เฮาสิมาซ่อม เอฟ ซี ซ่อมเห็ดแกงแลง น้าบ่าวเพิ่นนั่นเอามาให้เฮาเฮ็ด เอาไปถ่ายคลิปเพิ่นว่า นี่ เสียดายขนาดเลย ปกตินะคันเห็ดปวกเกิดละน้อยบ่พลาดแน่นอน แม่เพิ่นก็บ่สบายแน่ ไปคนเดียวก็เคยไปมาแล้ว แต่ว่าบังเอิญแม่เพิ่นเป็นไข้ เฮาสิมาส้อมแช่ใส่น้ำเกลือ มื้อนี้เฮ็ดกินค่ำแหน่เพราะว่าเพิ่นหาก็ได้มา นี่ เร่งมือ เอฟ ซี ของดี อื้อหอมเด้ มื้ออัน บ่ฮู้ว่า บ่จื่อว่าเราได้เว้าลงในคลิปบ่มันมีคลิปหนึ่งที่เราอั่นไปอั่นเบิ่งน้าบ่าวเพิ่นอั่นกับน้าสาวเพิ่นอ้อมหนองปลานะ นั่นแหละ มื้อนั้นแหละ หอมเห็ดปวกนะ เอฟ ซี หอมหอมย่างกายป่าหั้นน่ะ หอมได้หอมว่ะ ป้าจักโมงสิแล้วเนาะนี่เนาะ ขี้ดินหลายหลาย เทื่อนี้หั้นสิบ่ได้แกงใส่ยานางลองอั่น แกงใส่ผักติ้วเพราะว่าเห็นนะว่าเพิ่นเก็บผักติ้วมานำ อีกอย่างมันก็ค่ำแล้ว มันบ่กล้าไปเอามันมืดละ เพราะว่าบ่ทันได้ ลองเฮ็ดแกงใส่ผักติ้วแบบแกงน้ำใสหั้นนะลองเบิ่งเนาะ มันอาจจะแซ่บดอก มันอาจจะได้กินเห็ดปวก แบบสดๆเลยบ่ได้กินยานางคันแกงใส่ยานางหั้นกินยานางจะมาก่อนเห็ดปวกเดะ อ้ามันอาจจะออกตั้งแต่มื้อที่เราได้กินพู้นแหละ สองสามมื้อหลังพู้นแหละ เพราะว่าบางดอกมันก็เน่าละ น้าบ่าวเพิ่นเว้าให้ฟังว่ามันเฒ่าแล้ว เอฟ ซี บางบ่อนก็เน่าถิ้มละ คนก็บ่ได้มาหลายมีแต่มื้อนี้แหละเห็นเพิ่นมาน่ะ เพิ่นก็อาจจะบ่รู้คือกัน หอม เห็ดปวกนี่เป็นเห็ด ที่หล้าน้อยมัก ฮองมาก็จะเป็นเห็ดระโงก เห็ดระโงก เห็ดดิน เห็ดเฟือง อิหยังไป อ้า ขาน้อย ปีกายนี่ใหญ่ใหญ่ขาน่ะ มีไผได้เบิ่งคลิปหล้าน้อยปีกายนี่บ่เห็ดอันตอนเรานั่งซ่อมอยู่อั่น ฮ่มม่วงแหละ เห็ดอันนี้แหละเห็ดปวกขายาวนี่แหละดอกใหญ่ใหญ่ สงสัยปีนี้หั้น น้ำสิบ่ขึ้นหลาย ขาบ่ยาว แช่น้ำเกลือพี่น้อง คันสั่งซ่อมแล้วสั่งนี่ก็สิได้อยู่หม้องโลหนึ่งนี่แหละ สิมาซ่อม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  ซ่อมไปซ่อมมาก็ปวดขาแหละ ลงมานั่งลุ่มบัดนี้นะ เฮ็ดได้จะแล้วนี่นะ ปีนี้หล้าน้อยได้กินแกงเห็ดปวกประมาณ ตัวนี้คันกินแบบแท้ๆนะกินแบบจุกๆแท้นะน่าจะตัวนี้เทื่อที่สองแหละเทื่อแรกหั้นจะเป็นเห็ดปวกนาเกลือ ตัวนี้หั้นบ่ได้ซื้อเด้อ เอฟ ซี เก็บมาสดๆจากป่า เดี๋ยวมื้ออื่นเราสิลุกไปแต่เช้า ว่าสิหมานบ่ เอฟ ซี ถ้าลุ้นติดตามนำกันหล้าน้อยสิไปหา ไปนำน้าบ่าว เอฟ ซี ตอนแลงข้อยสิบ่ได้ไปนำเลาหั้นก็คือคาไปไล่งัว พ่อเพิ่นยังคาเวียกอยู่ แม่ก็นอนใส่น้ำอยู่ มื้ออื่นเราสิลุกไปประมาณห้าโมง ไปแต่เช้า ฮะ อยู่โต๊ะพี่เด้ว้ายดอกนี่ นี่อยากได้ประมาณนี้นะ จุ่มๆน้อยๆ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ตุ้ยเท่าเห็ดอันปวกอันนั้นเนาะ เห็ดปวกอันนั้นตุ้ยตุ้ยเห็ดปวกนาเกลือ กินเห็ดตามฤดูกาล ส่อมไปหอมไป กินเธอช่างหอมหวนดีนะ เฮ้ยงาม คันได้นี่ประมาณจักร้อยดอกนี่ป้า หวานจ้วยนะ เห็ดอันนี้หั้นนะ ต้องแม่นคนตาดีๆอีหลีเด้ เอฟ ซี คัน คันตาบ่ดีอีหลีนะบ่เห็น มันดำ อยู่ในป่าน่ะ ดำ คันบ่เคลียร์บ่หรือว่าแบบเบิ่งดีๆหั้นนะ บ่เห็น ไปตอนเช้านี่ก็แฮ่งบ่เห็นแหละ จักสิเห็นบ่มื้ออื่นนี่นะ อ่า คิดง้อตอนสิไปล้างเด้ ซ่อมแล้วแล้วก็ไปล้างบัดนี้ ซ่อมยากเพราะมันดอกน้อยแต่ตอนนี้เราก็ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี จากที่ตอนทำอิฐนะนะทั้งขี้เหงื่อทั้งขี้ดิน เตรียมอันนี้ก็คือล้างมาเหลือส่ำนี้ เอฟ ซี เราสิมาเอาลงหม้อกันเลย เห็ดนี่นะจักสิอันร่อนหรือบ่ร่อน เร่งด่วน เอฟ ซี แต่ว่ามันก็บ่เห็นขี้ดินแล้วเดะ ข้างหม้อไว้หม้อจนฟดปลาละล้างโดนเติบ เราล้างประมาณหกเจ็ดน้ำพู้นแหละ หยาบ่หยาก็มาลุ้นนำกัน เอฟ ซี มื้อนี้หล้าน้อยได้กินแกงเห็ดปวกแล้ว อ่า ได้ประมาณสองหรือว่าสามถ้วยบ่ได้ เอฟ ซี ได้หลายเติบเดะนี่น่ะ หม้อเราใส่ข้าวลงไปแล้ว เอฟ ซี เห็ดหลายเติบ อันนี้มันเห็ดอะไร เราเอาข้าวใส่ลงไปแล้วป้องกันย้านว่าอัน มีเห็ดเบื่อติดมานำมันสิเป็นสีแดง แต่บ่แน่ใจว่ามันสิเป็น มันสิเป็นสีแดงบ่
กำลังแกล้งเขานะ
แม่น
เออถ่ายวิดีโอเออถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แล่นนั่นน่ะนี่อยากให้ข้าวไปอีแม่กินแหน่ เฮ็ดข้าวไปอีแม่กินแหน่แล้วใส่น้ำ
เอา
ประมาณสิบปลายนาทีก็ได้กินแล้ว
คนนี้ถ่ายรูปไปว่าส่งเขาดำไปเด้อ
โอเค
โอ้ยมันบ้านเลยนะจุ่มก็มีบ้านก็มี
มื้อจะไปบ่เขาจะไปนำ
ไป
ห้าโมงเนาะ โอ้
ไปแม่ไปจ้าขึ้น
ไปข้างกลางคืนที่จาม
นะ
ที่จาม
โอ้ตีบ่ได้เลยมือนี่ตีสู้มองบนตีโลด
คือสิจามเลย
มองบ่ได้สู้
จามกับใส่ปลาแดกพี่สิ
เอาอันนี้นะ
มื้อนี้แกงน้ำใสนะจ๊ะ
สู้มองต้นหันน้ำแกง
ลองเดาดิ
เดี๋ยวก็เลย
ว่าสิเดาถูกบ่
บนห้องตู้น้ำซุปมันวะ แกงเห็ดปวก
เราจะใส่อันผักใส่แล้วก็ผักติ้วสิ วันนี้ จะใส่ผักใส่
มีใครมาปีกินนี่ไหม
แม่นต้มเช้านี่แหละ
อยาก
ว่าย่างไปเอาผักใส่จักแม่นอีหยังดาดขา
สารให้
เป็นผื่นขึ้นเลย บ้งห่านบ่จัก
เออหานมันอยู่น่ะมันมักคือยังอยู่ในบนนี่ ตัวเขียวๆหั่น
บ้งห่าน แล้วตัวสีดำมีขนบ้งหยัง
ดำบ่ไปหยังดำลงกาบคือ
มีมื้อนึงไปเดเอายานาง
สีเขียวคือใบไม้หั่น
ไปเดเอายานางนะแบบแสบยาวแล้วเป็นผื่นๆขึ้นเลย
นั่น อยู่กอง
อยู่โกกระโดนนี่แหละ
กุกกระโดนบักลายพวกหาน
โอ้ยสมโพแหละมื้อนั้นเขาไปเอายานาง เอฟ ซี
เอายาเนี่ยทาเรื่อง
ไปเดเอายานางนะ ดาดชวดมื้อนึงเอ้าแม่หยัง
มันเห็ดคือบ่คนสิไปมันไปหลัดเนาะ นี่ข้างน้องปลาม่วงขามเผือกไปเลย ใบม่วง แล้วมันเดออกมาขางของคนเที่ยว ลา สบาย เสือมันกระดาษถึง
อืมอยู่ในเสื้อก็ยังดาด ยอมใจเลย
คือ
เอาผักลงแล้ว เอฟ ซี สุกแล้ว เสร็จแล้วจ้า
แบ่งให้ตู้เที่ยงนะ แล้วส่วนมันพอ
ปลาแดกติ
ฮะ ผมพิมพ์รับไปได้
โอ้ยพวกผู้แต่ง
เขาเอาไปเลี้ยงติ
โอ้ยเขาไปกินบุญแล้วไหนมันวะ
แกงเห็ดปวกจ้า หวานแล้วหวานวะ
ตอนสิบโมงเห็นรถฮอนได มาหา
ไปมา
แม่นเขาคุบเลย แม่นเขาคุบเลยเขากับ
เราว่าว่าเราสิมาไหมก่อน
อืม
มามันสิน จางเนาะ
อืมจางว่าหนึ่ง
ย่านจะว่าอันว่าสิเฮ็ดพอดีพอแต่ย่านเจ้าอันนั้นนะ
เดี๋ยวจำแจวเด้อ
อืม
ให้เราตื่มน้ำหลังเอา
เข้มพอคำพูดตัวรถ
มักเจ้าบ่เห็นก็มีเห็นแต่ตอนเช้าแล้วก็บ่เห็นเลย
มึงดูฮะ
อืม
มึงดูฮะ
บ่
มาเด้อ พี เอฟ ซี กินข้าวแลงนำกันกับแกงเห็ดปวก หล้าน้อยเข้าใจผิดคิดว่าแม่นเห็ดปวกโสงหรือว่าปวกขายาว แต่ความเป็นจริงแล้วนี่นะที่เราเอามาแกงมื้อนี้ก็คือจะเป็นเห็ดปวกจิก ว่าอยู่เพราะว่าเห็ดปวกอันโสงหั้นนะมันต้องดอกใหญ่แล้วก็ยาวกว่านี้ เราก็งงคือกันว่าเอ้ามันคือดอกน้อยแท้ พอดีให้แม่เบิ่งก็คือว่าเอ้าอันนี้เห็ดปวกจิกแปลว่าเห็ดปวกโสงหั้นเกิดกลายไปแล้ว แต่ว่าเราบ่ทันได้ไปเก็บ พี เอฟ ซี อันนี้มันคือเลยกลายมาจนเป็นเห็ดปวกอันจิกเกิดแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นคลิปไปเก็บเห็ดปวกตอนเช้าให้เบิ่ง พี เอฟ ซี ได้ถ่ายไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่ายุงหลายแรงไปหามื้อเช้านี่นะ มาตัดคลิปตอนนี้ก็คือจะเป็นตอนสวยแล้ว พี เอฟ ซี ป๊ายุงหลายขนาดเลย พี เอฟ ซี เก็บเห็ดก็สิถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้ <laughs> ยุงหลายแรงเดี๋ยวเราขึ้นให้เบิ่งเด้อ
หล้าน้อยมาแล้ว เอฟ ซี น้องจะเป็นเห็ดสีแบบนี้เพราะว่าเห็ดปวกขายาว โอ้ย แต่สร้างขนาดเลยตุมุตุมิ กำลังเกิดมานี่ พี เอฟ ซี กำลังจุ่มๆนี่ นี่ ตัวนี้ก็หล่นแล้ว นี่กำลังสิจุ่มๆขึ้นมานี่นะ ดอกน้อยๆน้อยๆนี่นะ กำลังขึ้นมาบ่ ว้าย ดอกเหีย ขายาวๆ สมชื่อว่าเห็ดปวกขายาวอีหลี กำลังจุ่มๆ ป้าด พี เอฟ ซี หล้าน้อยหมาน หมานหมู่บักใหญ่ หมู่ใหญ่เติบได้ พี เอฟ ซี ตัวนี้นะ พี เอฟ ซี เบิ่งก่อน เริ่มจากนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็คือกำลังจูม พี เอฟ ซี น้องกำลังจูม นี่ นี่แม่นเบิดเลยนะนี่ ยาวไปจนมาฮอดพี่ นี่แม่นเบิดเลย ว้าหมู่ใหญ่เติบเลยนี่ แต่ว่ายุงน่ะติสู้ไหวบ่ พี่อีก พี่ ว้า ยาวจนมาฮอดพี่ เด้ พี่เด้ พี่ <laughs> มาเด้อ พี เอฟ ซี เก็บเห็ดปวกนำหล้าน้อยหมู่ใหญ่เติบเด้นี่ น้อยขอตัวเก็บก่อนเด้อ